สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ตุ๊กภูมิใจในตัวลูกชายมากเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงมากฝีมืออีกหนึ่งคนสำหรับสาวตุ๊กชนกวนันท์ซึ่งไม่ว่าเจ้าตัวจะได้รับบทบาทไหนก็สามารถตีบทแตกได้กระจุยเลยทีเดียวทำเอาแฟนละครต่างอินไปตามๆกันนอกจากนี้เจ้าตัวยังเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรองอีกด้วยซึ่งเจ้าตัวก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆกับการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมานานถึงสิบสองปีหลังจากที่ตัดสินใจแยกทางกับอดีตสามีอย่างบ๊วยเชษฐวุฒิทำให้เจ้าตัวกลายมาเป็นผู้ดูแลลูกเป็นทั้งพ่อและแม่จนตอนนี้น้องแพรวและน้องภูมิโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วแถมยังฉายแววความเก่งอีกด้วยล่าสุดน้องภูมิทำเอาคนเป็นแม่ปลื้มใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับเมื่อเจ้าตัวได้ลงแข่งขันขี่ม้าจนสามารถคว้ารางวัลที่สามมาครองได้สำเร็จโดยคุณแม่ตุ๊กได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าน้องได้ที่สาม แฮชแท็ก พี่แพรวนิ้วหักพักก่อน แฮชแท็ก Mounted Police หนึ่งเก้าหนึ่ง แฮชแท็ก Open Cup สองพันยี่สิบเอ็ด งานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆพร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ชมความเก่งของน้องภูมิกันอย่างถล่มทลายเลยทีเดียวครับเห็นแล้วก็อดที่จะภูมิใจและดีใจแทนคุณแม่ตุ๊กไม่ได้เลยล่ะครับเรียกได้ว่าฝีมือการขี่ม้าของน้องภูมิไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเชื่อว่าอนาคตไกลแน่นอนเลยล่ะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ